สวัสดีครับคุณผู้ชมครับหลังจากที่ช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับทาง Subaru ประเทศไทยได้มีการประกาศยุติการผลิตรถยนต์ในประเทศไทยไปนะครับ Subaru ก็เหมือนว่าจะ drop จากตลาดรถยนต์ไปช่วงนึงนะแต่ว่าวันนี้เนี่ยเขามี product ใหม่ครับนี่คือ Subaru Forester ใหม่นะครับซึ่งเป็นเวอร์ชั่นที่นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นครับแล้วก็มีความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญเลยนะครับแล้วก็รายละเอียดของ Subaru ในประเทศไทยนะครับตอนนี้ผมอยู่กับคุณสุริทิพย์ละอองทองโฉมทองดีผู้จัดการทั่วไปบริษัท ที ซี Subaru ประเทศไทยจำกัดครับสวัสดีครับพี่สุครับ
สวัสดีค่ะคุณนกสวัสดีแฟนรายการค่ะ
โอ้โห ดีใจมากพี่
หืมไม่ได้เจอกันนานอ่า
เมื่อวานพี่โทรมาเนี่ย โหรู้สึกว่ามีความเคลื่อนไหวแล้วนะครับ
อืมค่ะ
เรามาว่ากันถึง
ถึงเวลาแล้วบ่มเพาะได้ที่
พี่หายไปนานอ่ะ
ค่ะก็ช่วงที่หายไปก็คือเคลียร์สต็อกที่เป็นผลิตในประเทศค่ะ
เป็นยังไงบ้าง อ่า ครับผม
มันก็มีหลายร้อยคันอยู่จนกระทั่งวันนี้มันเหลือประมาณห้าสิบคัน
โอ้
Forester ประมาณยี่สิบคันในสต็อกผู้จำหน่ายแล้วก็
ครับ
เอ็กซ์ วี สี่สิบคันในสต็อกผู้จำหน่าย
อือฮึ
ซึ่งในสต็อกกลางของ ที ซี Subaru ไม่มีแล้ว
ครับ
ก็จะสื่อสามารถซื้อได้ที่ dealer หรือที่สาขาเท่านั้น
อ่าฮะแต่ราคาโปรโมชั่นพิเศษอะไรต่างๆใช่ไหมฮะ
ค่ะ ค่ะก็เป็นโปรโมชั่นสำหรับคืนกำไรลูกค้านะคะแล้วก็ในระหว่างที่เราเคลียร์เนี่ยเราก็เตรียมพร้อม
อ่า
สำหรับการที่เราจะปรับธุรกิจนะคะจากที่เราขายรถในตลาดที่เราเรียกว่าเป็นตลาดผลิตในประเทศซึ่งจะมีความแมส
ครับ อ่าฮะ ครับ
กว่านะคะมาสู่การที่เป็นผู้คือ ที ซี Subaru เนี่ยเป็น distributor หรือตัวแทนผู้จำหน่ายแล้วก็ให้บริการรถยนต์
ครับ
Subaru เพียงผู้เดียวในประเทศไทยเราก็มี dealer ที่เราดูแลอยู่
ครับ
นะคะดังนั้นเราก็เตรียมว่าเราจะเป็นผู้นำเข้ารถ ซี บี ยู
อืม
ของ Subaru ทั้งหมด
ครับ
รถที่มีขายในประเทศญี่ปุ่นเราก็จะนำเข้ามาขายในเวลาอาจจะไล่ไล่หลังกันประมาณ สามสี่ เดือนเพื่อที่เราจะต้องเตรียมเรื่องของการได้รับใบอนุญาตต่างๆจากภาครัฐ
อ่าฮะ
ค่ะเพราะฉะนั้นนับตั้งแต่วันที่เริ่มผลิตที่ญี่ปุ่นเนี่ยเราอาจจะถอยจากเขามาประมาณสี่เดือนห้าเดือน
ก็ไม่นานไม่นานถือว่าต่อต่อกันนะครับผม
ค่ะใช่ค่ะ ก็อย่างตัวนี้ค่ะที่ญี่ปุ่นเปิดตัวเมื่อเดือนพฤษภามิถุนาประมาณช่วงนั้น
ครับ
เราก็ถอยเข้ามาประมาณ สามสี่ เดือน
ถือว่าเร็วนะครับถือว่าเร็ว
ค่ะเพราะว่าเราต้องทำเรื่องของทดสอบไอเสียนะคะเรื่องของขอใบอนุญาตเรื่องของ
ครับ
Eco Sticker เรื่องของอะไรพวกนี้ค่ะ
ครับ ครับผมถือว่าคันนี้เป็นคันแรกหลังจากที่มีการปรับเอ่อในเรื่องของโครงสร้างการเอ่อจำหน่ายในประเทศไทยนะครับ
ใช่ค่ะก็จะเราเลือกตัวนี้มาเพื่อเป็นรถธงในการที่เราจะเริ่มธุรกิจ
อ่า
เป็นผู้เป็นผู้จำหน่ายรถนำเข้าอย่างเดียว
ครับผม
ค่ะ
ทำไมถึงเลือกตัวนี้คือคุณผู้ชมทางเอ่อตัว Forester ในต่างประเทศเนี่ยจะมีเครื่องยนต์ที่เป็น อ่าไฮบริดนะครับแล้วก็
ค่ะมี มี มีเครื่องยนต์นี้แต่ว่าใส่มอเตอร์ด้วยนะคะ
อ่าฮะ
ก็คือเป็นไฮบริด
ครับ
แล้วในตลาดญี่ปุ่นก็คือเป็น หนึ่งจุดแปด เทอร์โบ
ใช่ครับ
ส่วน อ่า เครื่อง สองพันห้าร้อย เนี่ยก็จะมีขายในออสเตรเลีย ก็คือเป็นประเทศที่
อ่าฮะ
ประเทศที่ใหญ่แล้วก็ต้องการเครื่องที่มีกำลังในพวกนี้ค่ะ
คือถ้าผมแทงหวยนะผมแทงผิด เพราะว่าผมกะว่าต้องเอา
<chuckles>
หนึ่งจุดแปด เทอร์โบมา เพราะว่าตลาดบ้านเราอาจจะ
ค่ะ ค่ะ
มองถึงเครื่องไม่ต้องใหญ่นักนะครับ แล้วก็เป็นเทอร์โบนะครับหรือไฮบริดอันนี้กลายเป็น
ค่ะ ค่ะ
สองจุดห้า
ก็อธิบายว่า หนึ่งจุดแปด เทอร์โบ อ่ะ เป็นสินค้าเหมือน เอ่อ Domestic Japan Domestic Product หรือ
ครับ
ดี เจเอ็ม
อ่า
ค่ะ
ครับ
จะมีขายเฉพาะในตลาดญี่ปุ่นเท่านั้นค่ะ
ครับ
ผลิตในญี่ปุ่นกับรถที่ขายในญี่ปุ่นมันไม่เหมือนกัน
ครับ
รถที่ขายในญี่ปุ่นมันต้องผลิตในญี่ปุ่นแน่นอนแต่รถที่ผลิตในญี่ปุ่นมันจะมีสเปคของญี่ปุ่นกับสเปคที่สำหรับประเทศต่างๆค่ะ
ครับ อ่า ครับ
งั้น หนึ่งจุดแปด เทอร์โบ จะมีแค่ในตลาดญี่ปุ่นเท่านั้นค่ะ
โอเค ตัดไป
ค่ะ
สองจุดห้า
สองจุดห้าที่มีมอเตอร์ที่เขาเรียกกันว่าเป็น
ไฮบริด อ่าฮะ
strong heave นะคะ
ครับ
ทีเนี้ยวันนี้นกถามดีว่าแทงหวยผิดนะคะ
<laughs>
ทีนี้ไอการแทงหวยถูกเนี่ยมันก็ทำให้เราเนี่ยต้องกลับมามองก่อน เนื่องจากว่าเรามีเวลาหลายเดือนนะคะในการที่เราเคลียร์รถ
ครับ
เราก็มองดูตลาด เราก็จะเห็นการเดินทางของตลาด
อืม
ที่วันนี้เนี่ยมันดุเดือดนะคะ ในตลาด อี วี เอง ในตลาด
โอ้โห
ไฮบริดเองมันดุเดือดค่ะ
ครับ
เราก็มานั่งดูว่าเราเรามานั่งวิเคราะห์ analyze ว่าการที่เราจะอยู่ได้อย่างยั่งยืน ความยั่งยืนของ Subaru คืออะไร คือสามารถอยู่รักษาธุรกิจอยู่ได้ให้เราสามารถดูแลลูกค้า ที่เรายังมีลูกค้า ซี เค ดี อยู่ หมื่นแปดพัน ราย
อืมเยอะมากนะฮะ
เราต้องอยู่ดูแลให้ได้นะคะ การที่เราจะอยู่ดูแลได้เราก็ต้องมีผลกำไรประมาณหนึ่งในการที่จะเอามารันธุรกิจใช่ไหมคะ
ครับ
ผู้จำหน่ายอยู่ได้เราอยู่ได้ ถ้าเราอยู่ได้ผู้จำหน่ายอยู่ไม่ได้ เราก็ดูแลลูกค้าไม่ได้
ครับ
ทีนี้มาถึงว่าเราก็เลยมาตกผลึกว่าเราอยากจะขายเลือกขายรถที่เรามีแล้วคนอื่นไม่มี
อืม
ดีกว่าที่เราจะขายที่รถทุกคนก็มี
Me Too เนี่ย มันโอกาสที่จะจบง่าย
ค่ะ ใช่ค่ะ ทำไมเขาต้องเลือกมี
อ่าฮะ
ถูกไหมคะ ในเมื่อแบบ
มันมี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 หมด
อ่าตลาดตอนนี้มันถูก มันถูกสปอยเนาะ
<laughs> ครับ
ว่า อ่ะ ฉันซื้อแหละ แต่ฉันจะซื้อใคร
คือผมรู้ว่าพี่ซูอยากจะพูดอะไรหลาย
ฉันจะซื้อในราคาที่เท่าไหร่
ๆเรื่อง
ใช่ไหมคะ
<laughs> ครับ
ใช่ใช่ คือแบบว่าตรงนี้พอเราดูแล้วมันไม่ยั่งยืน
ครับ
เรา เราอยู่ไม่ได้แน่นอน เราไม่สามารถรักษาคำมั่นสัญญาที่เราให้ลูกค้าว่าเราจะอยู่ดูแลตลอด
อ่า
เพราะว่าสุดท้ายเราก็ต้องพับเสื่อเหมือนกับหลายๆเจ้าที่ขายลดลงลดลงลดลง
ครับ
หมายความว่า อ่า ราคานะคะราคาขายรถลดลงลดลงลดลง
ครับ
ยอดขายได้เพิ่มขึ้น แต่ทุกคันที่ขายอ่ะ มันถือว่า break even หรือขาดทุน
โอ้โห
สุดท้ายก็ต้องพับเสื่อกลับบ้าน
ครับพี่ อ่าก็เลยตัดสินใจเป็น สองจุดห้า
ค่ะ
อ่าตัวนี้
ทีนี้มัน มันสืบเนื่องกับว่าศักราชใหม่ด้วยถือว่าตอนนี้
ครับ
Subaru เปิดยุคใหม่ กลับ กลับมาเป็นยุคที่เราเคยเป็น ที่เราเคยขาย ซี บี ยู นะคะ ทีนี้พอเรามาดูตรงนี้ปุ๊บเนี่ย เราก็ต้องคิดใหม่ทำใหม่ วันนี้เราต้องมีความแตกต่างเราต้องมีตัวตน
ครับ
ศักราชนี้แหละถือว่าเป็นศักราชที่จะทำให้ Subaru อะกลับมาส่องแสงแบบที่ Subaru มันเป็นนะคะ เพราะเมื่อก่อนเนี้ยเรา เราไปอยู่ในตลาดของตลาดมวลชน
อ่าฮะ mass ในตัวเอ็กซ์
นะคะ ค่ะ
วี เนี่ยเป็นตัวทำให้ mass เลย
เรา เรา เราขายด้วยราคาเราไม่ได้ขายด้วยตัวรถของมันนะคะ
ครับ ครับ
แต่ว่าปัจจุบันนี้เราอยากจะมาอยู่ที่เราขายจิตวิญญาณการพัฒนาของ Subaru
ครับ
นะคะ ขาย เอส เอ ดับเบิลยู ดี ขับเคลื่อนสี่ล้ออิสระ ขายตัวถังที่มันเป็นตัวถัง global platform ของ Subaru ให้ลูกค้าสามารถเห็นว่า character เครื่องยนต์อะไรที่มันสะท้อนการพัฒนารถของ Subaru ได้ชัดเจนที่สุด มันไม่มีตัวไหนที่เท่ากับเครื่องน้ำมันนะคะแต่ทีนี้เราก็ดูว่า
ก็คือไอซี ครับ
อ่ะ และตลาดล่ะ ทำไมเขาถึงได้อยากได้ไฮบริด ทำไมเขาไปใช้ อี วี คำตอบทุกคนตอบเหมือนกันหมดค่ะ ก็คือว่าเขาอยากประหยัดน้ำมันค่ะ ทีนี้เราก็เลยถามทำงานกับทางบริษัทแม่ว่า ยูให้เครื่องน้ำมันที่มันประหยัดน้ำมันได้ไหมล่ะ
อ่า
อ่า เรา และทีนี้เครื่องนี้มันทดสอบมาแล้วนะคะ โดยสื่อในไต้หวันนะคะ ใช้ความเร็ว เก้าสิบถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง หนึ่งถัง หมายความว่าวิ่งไปแล้วก็เติมน้ำมันกลับเข้ามา
ครับ
หนึ่งถังเนี่ยมัน หก หกสิบสาม ลิตรนะคะ
หกจุดสามลิตรครับ
เติมน้ำมันเข้ามามันก็ประมาณ หกสิบ เพราะว่ามันมีติดก้นถังนะคะ
อืม
มันวิ่งได้ เก้าร้อยยี่สิบ กิโลเมตร
ก็ต้องมีสิบสี่
มันก็คือ
สิบห้ากิโลเมตรต่อลิตร
ใช่ รถที่มันมี power ใหญ่
ครับ
ขนคน ขนของ ขับมั่นคงแบบนี้ ด้วยน้ำมันที่ สิบสี่ สิบห้า หรือ สิบหก กิโลลิตรเนี่ย แล้วน้ำมันตอนนี้เชื่อเถอะค่ะ ยิ่งรถไฟฟ้าขายเยอะเท่าไหร่ ราคาน้ำมันจะอยู่อย่างนี้ไปตลอด
อ่าฮะแล้วเครื่อง
คนใช้น้ำมันก็จะได้เปรียบ
เครื่อง สองพันห้าร้อย นะครับกับแรงม้าขนาดนี้
ค่ะ
หนึ่งร้อยแปดสิบ กว่าแรงม้า
แล้วขับเบาสบายเพราะว่า
อ่า
อ่า มันเป็นเครื่องที่เครื่องใหญ่ไม่มี
ครับ
under power
ครับ
เพราะฉะนั้นก็คือขับเวลาเร่งก็นุ่ม อัตราเร่งมา
ครับ
ค่ะ แล้วประกอบกับมาอยู่กับ X Mode
อ่า
ของ เอส เอ ดับเบิลยู ดี ด้วย มันก็เลยทำให้คันนี้พี่ซูบอกได้เลยว่ามันเป็นรถที่ขับดีที่สุดใน line up ที่ Subaru มีตอนนี้แล้ว ในประเทศไทยนะคะเพราะว่าเมืองนอกเขาก็มี
ครับ
line up ที่เป็น Layback มีอะไรของเขาด้วยค่ะ
อ่า เดี๋ยวเอาไว้ผมจะยืมไปขับไปทดสอบดูนะครับผม
ต้องเลยค่ะ
อ่า น่าสนใจมากแล้วก็เป็นสูบนอนซึ่งเป็นพื้นฐานอ่าเป็น
ใช่ค่ะ
symbolic เอกลักษณ์ของ Subaru อยู่แล้วนะครับ
ค่ะด้วยด้วยความที่สูบนอนและเครื่องวางกลางด้วย
ครับ
มันก็เลยทำให้เราสามารถมีเทคโนโลยี อ่า ขับเคลื่อนสี่ล้ออิสระได้
อ่า ระดับราคาที่เปิดมาวันนี้เอ่ออยู่ที่สองล้านห้าแสนเก้าหมื่นใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ วันนี้มันเป็นรถนำเข้าจากญี่ปุ่นนะคะ ความเป็นรถจากญี่ นำเข้าจากญี่ปุ่นเนี่ย เชื่อว่าลูกค้าคงกะว่ามันไม่น่าต่ำกว่า สองล้านแน่นอน
อ่าฮะ
นะคะ เราไปดูได้เลยรถในตลาดอะนะคะที่เข้ามา เพียงแต่ว่าบางคนเขาเข้ามาเขาอาจจะได้สิทธิภาษีหรือว่าการสมัครเรื่องของการรีเบตภาษีกับภาครัฐนะคะ
ครับ อ่าฮะ
อันนั้นมันก็จะเป็นเคสพิเศษไป
ครับ
นั้นวันนี้รถที่เข้ามา สองล้านห้าแสนเก้าหมื่น บาทนะคะ
ครับ
มาในดีไซน์ใหม่หมดนะคะ เป็นดีไซน์ที่ค่อนข้างจะถูกจริตคนไทยนะคะ คอนเซปต์การดีไซน์ของ Subaru เนี่ยมันมีเป็นคอนเซปต์ที่สะท้อนการดีไซน์ของของญี่ปุ่นเลยนะคะ ในเรื่องของ craftsmanship ในเรื่องของความเชื่อว่าให้ที่ว่างทำหน้าที่ของมัน
ครับ
นะคะ อะไรคือการให้ที่ว่างทำหน้าที่ของมัน ก็คือจะเห็นว่ารถเนี่ยมันจะมีพื้นที่ที่เป็นพื้นราบเรียบใหญ่ๆอยู่ แล้วการที่มันมีที่ว่างใหญ่ๆเนี่ยมันจะทำให้เห็นมิติของรถที่ใหญ่ขึ้นได้ แล้วก็ให้แต่ละจุดที่มันมีรายละเอียดของมันน่ะถูกโฟกัส
ครับ
นะคะ ไม่ว่าจะเป็นไฟหน้าท้ายหรือว่ารายละเอียดของภายในของเบาะอะไรพวกนี้ค่ะ
อืม
มันล้วนแต่มีความพิถีพิถันหมดเลย
เป็น Japan Quality ตามที่พี่พี่สูตอกย้ำว่ามันคือคุณภาพญี่ปุ่น
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เวลา เวลาที่มันเป็นรถที่เราเรียกว่าเป็น ซี บี ยู เนี่ย สิ่งที่มันมีเสน่ห์ของมันก็คือว่ามันใช้ได้นาน
อืม
นะคะ มันมีความคงทนนะคะ
ครับ
อีกอย่างก็คือเราเลือกอย่างนี้เพราะว่าเรารู้ว่า target ลูกค้าเราอ่ะก็จะเป็น target ที่ค่อนข้างจะมีอายุ
ครับ
ก็คือ สี่สิบห้า up ก็คือมีพื้นฐานทางเริ่มมีธุรกิจนะคะ มีธุรกิจของตัวเอง
ครับ
ถ้าเป็นผู้บริหารก็คือเป็นผู้บริหารแบบระดับ
สี่สิบห้าอัพด้วย
senior
ครับ
senior manager หรืออะไรพวกนี้แล้ว เขาก็อยากได้รถสักคันที่มันไม่จุกจิก
อืม
ที่มันไปไหนมันก็ดูแลได้นะคะ แล้วก็เช็คน้ำมันเครื่องเองได้
ครับ
เช็คอะไรเองได้ พวกนี้ไม่จำเป็นต้องเข้าศูนย์ตลอดเวลา เพราะว่าถ้าเกิดสมมติเราเสียบชาร์จไม่ติดเราก็งงละ
อืม
ไปไม่ถูกละถูกไหมคะ
อ่ะต้องแตะไว้หน่อย
อ่า งั้นตรงนี้คือยิ่งมันใช้ไปเรื่อยๆอ่ะ แค่บำรุงรักษาดูแลมันอ่ะ
อ่า
feeling การขับรถ ซี บี ยู ตั้งแต่ day one ที่ซื้ออ่ะ กับอีก ห้า ปี สิบ ปีไปอ่ะ
มันก็ยังคงสภาพใช่ครับ
มันแทบไม่ต่าง มันแทบไม่ต่าง นี่ นี่คือความพิถีพิถันหรือเขาเรียกอะไรคุณภาพของญี่ปุ่นที่มันมีอยู่แล้วทั่วโลกก็ยอมรับค่ะ
ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ตัดสินใจใช้เอ่อนำเข้ามาตัวเอ่อที่เป็นเครื่องยนต์ล้วนใช่ไหมครับ
ค่ะ เป็นเครื่องยนต์ล้วน ประหยัดน้ำมันดูแลง่ายในระยะยาวแล้วคุ้มค่า
ประหยัดน้ำมัน ครับ อ่าฮะ
ค่ะ
เรื่องของบริการการบริการเมื่อกี้ตอนเริ่มต้นพี่ซูพูดถึงว่าศูนย์บริการเรื่องของการบริการหลังการขายอะไรต่างๆตอนนี้เรามี
ค่ะ
ศูนย์อยู่ทั่วประเทศอยู่สักประมาณเท่าไหร่ครับ
ค่ะ ศูนย์ทั่วประเทศเรามีอยู่ สิบแปด
อืม
นะคะ ในกรุงเทพมีอยู่ เก้า นะคะ
ครึ่งครึ่ง
ค่ะ ต่างจังหวัดมีอยู่ครึ่ง ๆค่ะ
ครับผม
แต่ว่าเรามีที่เราเรียกว่าเป็น เอ่อ คือเราก็ต้องยอมรับว่าเมื่อธุรกิจเนี่ยมันมีความผันผวนเนาะ
มี
ไม่ว่าจะเป็น Post COVID หรืออะไรมาเงี้ย
ครับ
ผู้จำหน่ายในบางพื้นที่ก็ไม่สามารถดำรงอยู่ได้นะคะ
ครับ
ฉะนั้นในจังหวัดที่ไม่มีเนี่ย เรา อ่า ที่ ที่ผู้จำหน่ายเลิกราไปเนี่ย เราก็ตั้ง service ที่เรียกว่า Cer- Certified Service Shop ที่ Subaru ไป Certify นะคะ
อ่าฮะ
แต่ว่าเรา อ่า เราสกรีนคุณภาพนะคะ
ก็คือเป็นพื้นที่ประมาณหนึ่งเล็กกว่าศูนย์บริการใหญ่ใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ค่ะใช่ ซึ่งก็จะเป็น local เอ่อนัก
อ่า
นักธุรกิจในท้องที่นั้นเขาก็จะเปิดนะคะ ยกตัวอย่างเช่นที่โคราช
อ่า
เราก็ co กับ อ่า Thai Plus แล้วก็อันที่สองคืออย่างเช่น เอ็ม เอ็ม เอส ที่ภูเก็ต
อ่าฮะ
นะคะ ก็เราก็มี เขาก็มีการส่งช่างมา train ทุกอย่างเหมือนกับเรา train ช่างหมดเพียงแต่ว่าเขาดูแลซ่อมบำรุงอย่างเดียว
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเคลม warranty ไม่ว่าจะเป็นดูแลตามระยะเขาทำได้หมด
ครับ
นะคะ อีกอันหนึ่งก็คือเป็นช่างในพื้นที่ของที่หาดใหญ่นะคะ
อืม
ก็เป็นชื่อช่างหมาย ซึ่งปรากฏว่าคุณภาพของการบริการของเขาอะได้รับคำชมตลอด
โอ้ช่างหมายเจ๋งเลยนะ
ใช่ค่ะ เนี่ยค่ะ ก็คือเราก็ยังมีอีก สาม ที่ แล้วเราก็มองว่าเราก็อยากจะเปิดเหล่านี้ในพื้นที่เราไม่มีผู้จำหน่ายอยู่
อ่าฮะ อ่าฮะ
นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเรารวมตรงนี้ก็ถ้าเป็น service เราคือ ยี่สิบเอ็ด แต่ถ้าเป็นขายเราก็คือมีสิบแปด
ครับ สิบสิบแปดนะครับก็ถือว่าโอเคกับสถานการณ์ในปัจจุบัน
นะคะ นะอ่า ใช่ทีนี้สิบแปด เนี่ยเขาอยู่เพื่อเขาจะดูแลลูกค้า หมื่นแปดพัน รายที่เป็นลูกค้ารถผลิตในประเทศหรือ ซี เค ดี แต่พอเรามาเป็น เอ่อ ซี บี ยู ปุ๊บเนี่ย เครือข่าย สิบแปด เครือข่ายทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด ซ่อมบำรุงนะคะ สิบแปด ขายเนี่ย มันถือว่าเยอะนะคะ สำหรับผู้นำเข้ารถ ซี บี ยู
ครับ
ก็ถือว่าครอบคลุมทั่วประเทศ
อืม
เมื่อเทียบกับหลายๆเจ้าที่นำเข้ามาอยู่นะคะ
อืม อ่า
ค่ะ
แล้วเอ่อในเรื่องของ Product หลังจากตัวนี้เนี่ยมีทิศทางยังไงบ้างครับเอ่อว่าจะเป็นที่บอกว่าจะทยอยทยอยตามมาเนี่ย
ค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้เราเลือกรถธงเป็น Forester มาก่อน เพราะว่าด้วยความหน้าที่
ครับ
Brand New Design นะคะ
อ่าเป้าเป้าทางนี้ด้วย
ค่ะ
มีเป้าขนาดไหนครับ
ค่ะ อ่า ถ้าเป้ารายเดือนเรามอง ซี บี ยู ทั้งหมดเดือนละ ห้าสิบ คัน
อ๋อก็ก็ไม่น้อยนะฮะกับสถานการณ์
ค่ะ ค่ะไม่น้อยก็คือทั้งหมดเลย ดับเบิลยู อาร์ เอ็กซ์ บี อาร์ ซีแต่ว่า
โอเค
volume หลักจะมาจาก Forester ค่ะ
ตัวนี้ครับ
ทีนี้ถามว่า Subaru มีผลิตภัณฑ์ที่เป็น ไฮบริด ไหม มี เป็น
อืม
อี วี ไหม มีแล้วก็คือจะมองโอกาสในตลาดว่าเราเข้ามาแล้ว
อืม
เราสามารถมีการขาย มียอดขายได้
ครับ
เราไม่ ไม่ต้องเข้าไปอยู่ในสงคราม Red Ocean หรือสงครามราคาเดือดนะคะ ถ้าเกิดเราเข้าไปแล้วตลาดยังเป็นอย่างนั้นน่ะ เราก็อยากจะยืนอยู่ในพื้นที่ของเราที่เรายังสามารถ เอ่อ ให้ ให้ความชัดเจนของตราสินค้า
อ่าก็จะเป็น niche ของของตลาดรถยนต์อีกกลุ่มหนึ่ง
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ก็คือ เราจะเป็นที่เรียกว่า inspirational niche brand ก็คือเป็นแบรนด์ที่ยังมีคนรักรถ
ครับ
ยังมี feeling ของการเข้าโค้ง มีการแบบว่า เอ่อ เอ่อ เขาเรียกอะไรคะ change change ไอ้ตัว
อ่า เอ่อ paddle shift ต่างๆอะไรครับ
อ่าใช่ค่ะ แล้วก็ เอ่อ ความรู้สึกของ การที่เวลาเวลารถขับในสภาพถนนที่มันไม่เสมอกันความรู้สึกปลอดภัยในการขับขี่
ครับ X Mode เข้ามาช่วยต่างๆเลยตรงพวกนี้
ใช่ ค่ะสามารถเดินทางไปตรงไหนก็ไม่ต้องกังวล
อ่าฮะ
อันเนี้ยค่ะคือที่เราตอบสนองสำหรับคนที่เขาคิดว่าเวลาเป็นเรื่องสำคัญการจะเสียเวลากับรถจุกจิกเป็นนู่นเป็นนี่แล้วเขาดูแลรักษาเองไม่ได้อย่างเงี้ย
ครับ
อันนี้เราให้ความสำคัญตรงนี้ค่ะ
มาถึงวันนี้เนี่ยต้องต้องให้พี่สุ
ค่ะ
พูดกับคุณผู้ชมพูดกับแฟนๆรถ Subaru ในประเทศไทยหรืออนาคตที่เขาจะเป็นแฟนๆรถ Subaru ยืนยันถึงความเป็นอยู่คือของ Subaru ในประเทศไทยครับ
ค่ะค่ะก็อย่างที่นกคุณนกพูดนะคะรายการพูดว่าเราเนี่ยมีเงียบนะคะแล้วเราก็เริ่มมาเปิดตัวใหญ่ตัวนี้นะคะก็คือ Subaru All New Forester นะคะซึ่งเป็นแบรนด์ New ทั้งหมดเลยเนี่ยเราต้องการมั่นใจนะคะแล้วเราก็ทำได้ด้วยนะคะว่าเรามั่นใจว่าลักษณะการดำเนินธุรกิจของ Subaru ในประเทศไทยสามารถที่จะอยู่ดูแลลูกค้านะคะที่ใช้รถแน่นอนค่ะเรารับรองได้เลยว่าเราไม่ล้มหายตายจากไม่ทิ้งไปไหนนะคะเราดูแลเรื่อง supply อะไหล่ดูแลเรื่องเอ่อการเข้ารับบริการนะคะอันนี้คือให้ความมั่นใจได้เลยค่ะทีนี้พอเรามาเป็นรถที่ประเภทแบบ ซี บี ยู แล้วเนี่ยเอ่อเราก็อยากจะเชิญชวนคุณลูกค้าโดยเฉพาะอย่างยิ่งลูกค้าที่เป็นครอบครัว Subaru อยู่แล้วหรือลูกค้าที่มองหารถที่มีคุณภาพหรือว่านิยมชมชอบในการเป็นรถที่ประกอบในประเทศญี่ปุ่นนะคะอยากจะเชิญชวนมาทดลองขับค่ะก็สามารถนัดหมายได้ตามศูนย์ Subaru ทั่วประเทศนะคะแนะนำให้ลองทดลองขับดูแล้วดูว่าถูกจริตกับเราไหมนะคะอย่าเพิ่งตัดสินว่ารถราคาเท่านั้นเท่านี้นะคะรถก็มีคุณภาพของเขาโดยเฉพาะอย่างยิ่งเทคโนโลยีที่อยู่บนรถคันนี้เนี่ยเป็นเทคโนโลยีที่รถยี่ห้ออื่นๆหรือรถยุโรปในราคา ห้า ล้านอัพเท่านั้นถึงจะมีนะคะซึ่งเทคโนโลยีที่เรียกว่า Emergency Driving Stop System กรณีที่ผู้ขับสโตรกผู้ขับหมดสติผู้ขับเมาหลับหรือผู้ขับหลับในนะคะรถจะมีระบบเตือนซึ่งอันนี้มันปลอดภัยมากกับชีวิตนะคะก็รถเป็นรถที่
อืม
safety ความประณีตในการความพิถีพิถันในการออกแบบไม่ต้องห่วงค่ะไม่มีที่ติอยากจะเชิญเข้ามาชมนะคะแล้วก็อยากจะเชิญเข้ามาทดลองขับค่ะ
ก็ครอบคลุมรายละเอียดทั้งหมดนะครับสำหรับ Subaru ในประเทศไทยรวมถึง Product ใหม่ของเรานะครับก็แฟนๆ Subaru นะครับทั้งที่ผมบอกก็คือทั้งแฟนๆในปัจจุบันในอดีตรวมถึงในอนาคตที่อยากเข้ามาเป็นครอบครัว Subaru นะครับได้รับข้อมูลตรงนี้หวังว่าเราจะได้มาอยู่ในครอบครัวของ Subaru ด้วยกันนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณสุรีทิพย์นะครับผม
ค่ะด้วยความยินดีขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผม